เอยโย everyone สวัสดีผู้เล่นชาว CharoenKrung CiTy ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาสอนโหลด โปรแกรม Launcher นะครับผมของเซิร์ฟเวอร์ CharoenKrung นะครับผม ก็ ข้อดีของโปรแกรม Launcher นะครับผมก็คือจะทำให้คุณสะดวกสบายในการ Connect เข้าเซิร์ฟเวอร์ CharoenKrung นะครับผม คุณไม่จำเป็นต้อง กด FiveM แล้วค่อยเอา IP ไปใส่นะครับก็คือ สามารถกด Start ผ่านตัว Launcher ได้เลยนะครับผมก็คือตัว Launcher ก็จะทำหน้าที่ Connect เข้าเซิร์ฟ นะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีโหลดนะครับผมว่าและวิธีใช้งานนะครับผมว่า ใช้งานยังไงนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้นะครับผม ไว้ใน Discord แล้วก็ลิงก์วิดีโอใน YouTube นะครับผม ก็ คัดลอกเลยครับผม แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตของท่านขึ้นมาครับผมไปเป็น Google Chrome Internet Explorer อะไรก็ได้ครับผมเปิดขึ้นมาครับผม ตรงช่อง URL นะครับผมก็กดใส่ URL ไปครับผม กด Enter ครับผม อ่ะมันจะขึ้นหน้านี้มานะครับผมให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมหรือตรงนี้ก็ได้กดไป นะฮะ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะครับผม โปรแกรมก็จะโหลดมาอย่างนี้นะครับผม มันจะขึ้นเตือนอย่างนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ต้องตกใจนะครับผมให้กดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นคลิปตรงนี้นะครับผมหรือว่าอนุญาตนะครับผม โอเคก็จะโหลดเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็หนึ่งอย่างเราต้องมีโปรแกรม WinRAR นะครับผมหรือไม่ก็โปรแกรมที่ไว้แตกไฟล์ zip นะครับผม โอเคให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับผม มันจะโดนบีบไฟล์มาอย่างนี้นะครับผมนี่ครับผม CharoenKrung CiTy.exe นะครับผม ให้ลากเอาไว้ตรงหน้าจอเดสก์ท็อปทันเลยครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเคก็กดเปิดได้เลยครับผม นี่ครับผมหน้าตาตัว Launcher นะครับผมก็จะมีตัว กลุ่ม Discord นะครับผมแล้วก็เป็นแฟนเพจของ CharoenKrung ครับผมสามารถคลิกเข้ามาดูได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็จะมีปุ่ม Start ด้วยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยว่าหลังจากที่กด Start แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมโอเค อันนี้ผมกด Start แล้วนะครับผม ปั๊บเห็นไหมครับอันนี้ผมยังไม่ได้กดเปิด FiveM เลยนะ นี่แหละผมคือความสะดวกสบายนะครับผม
I have a dream, that's all I need.
ปึ๊บ
I'll make it happen
นี่นะครับดูเมาส์นะครับผมอันนี้ผมวางไว้นิ่งๆเลยนะไม่ทำอะไรเลยนะ
so I'll take it on.
I've made mistakes, but mistakes make you strong.
เราดูครับจะเกิดอะไรขึ้นนะผม อันนี้ ไม่ได้ผม ping ด้วยแหละ มันเลยแบบเข้า connect ช้านิดนึง แต่ถ้าเน็ตไม่ ping ก็คือปั๊บเดียวแหละ connect ได้ละ ใช่ไหม connecting ปุ๊บปุ๊บเด้งเข้าเซิร์ฟละ เรามาดูกันว่าจะเด้งเข้าเซิร์ฟเวอร์โลกทาวไอ้เซิร์ฟเวอร์ CharoenKrung หรือเปล่านะฮะ ปึ๊บ รอคิวแล้วครับผม ปึ๊บ ปั๊บ เดี๋ยวดูกันผมจะยังไงฮะ เรียบร้อยครับผม ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ โลกทา CharoenKrung แล้วผมแต่ที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยน เฉย
Raise a cup up for all my day ones. Two middle fingers for the haters. Life's only get
แล้วผม ก็วันนี้มาสอนแค่นี้นะผม โอเค ก็ถ้าใคร ติดขัดในการติดขั้นตอนติดตั้งตัวไหนก็สามารถ ทักผมมาได้เลยนะครับผม RenZer XD นะครับผม เก็บไปแล้วครับผมอย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับผมของเขาดีนะครับผม